ดูดวงชาวราศีธนู ปู่แอบดูอยู่ งงคุณอยู่ได้ยังไงเมืองมนุษย์ อำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่ใช่ เจอในสิ่งที่เห็น เจอในสิ่งที่เป็นเพราะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอยู่ให้เป็นด้วยอำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีดวงชะตาของท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาชะตาชีวิตตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้ำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็นเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะผมจะทำอะไรก็ตกตำแหน่ง The World นับแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมาย โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตกตำแหน่งนะผมพระราชาส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามา ปู่ฤาษีจะส่องแสงตะเกียงทองให้เพราะฉะนั้นท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ตกตำแหน่งที่ดีเข้ามาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตกตำแหน่งเอเมอรัล กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นส่งมอบด้วยถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาแล้วควรที่จะต้องปรับปรุงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์นะผม The Moon บังเกิดขึ้นในโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้พลิกชะตาชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด รับส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา นะผมจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุนไม่อยู่โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามา ครับผมสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดครับผมหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดเพราะฉะนั้นคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีจะไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงปากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune ขึ้นมาในดวงชะตาของท่านแล้วจะทำอะไรก็ตกตำแหน่งมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาโชคชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมโอกาสทองเข้ามาไม่หยุดหย่อน เมื่อถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนานะผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาท่านควรที่จะต้อง นะครับหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง นะผมอยู่ให้เป็นนะครับผมในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งเดอะสตาร์แสงสว่างมนจันทราเข้ามาสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดโอกาสทองเข้ามาสุขสมเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบถึงเรื่องราวต่างๆวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน อภิมาเศรษฐี ครับผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วท่านควรที่ต้องอยู่ให้เป็นนะครับหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นปู่แอบดูอยู่นะภูมิใจในตัวท่านอยู่นะครับงงเลยคุณอยู่ในเมืองมนุษย์ได้ยังไง ครับผมรับฟังชาวราศีธนูต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาของราศีธนูประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยโอกาสสำหรับท่านด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของท่าน ท่านจะพบกับการเติบโตและการขยายขอบเขต ในหลายๆด้านของชีวิตมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันเลยค่ะ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีธนูจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงความสามารถ และพัฒนาตนเองในที่ทำงานดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านอาชีพของท่าน จะส่งเสริมให้เกิดการเติบโตและความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หากท่านกำลังมองหาโอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง หรือรับผิดชอบโครงการสำคัญนี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการแสดงศักยภาพของตนเองอย่าลังเลที่จะอาสารับงานที่ท้าทาย หรือนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ต่อผู้บังคับบัญชาเพราะมีโอกาสสูงที่ท่านจะได้รับการยอมรับและสนับสนุน อย่างไรก็ตามท่านควรระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานดาวพุธที่โคจรถอย หลังอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนได้ง่ายพยายามพูดคุยอย่างชัดเจน และตรงไปตรงมาหากมีข้อสงสัยใดๆอย่าลังเลที่จะถามเพื่อความกระจ่าง สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งานดาวศุกร์ที่โคจรผ่านบ้านการสื่อสารจะช่วยเสริมเสน่ห์และความน่าเชื่อถือของท่านทำให้สามารถสร้างความประทับใจแก่ผู้สัมภาษณ์ได้เป็นอย่างดี ด้านการเงิน ในแง่ของการเงินเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีดาวพฤหัสบดีส่งผลดีต่อการหารายได้ โดยเฉพาะจากแหล่งที่ไม่คาดคิด หรือโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาท่านอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเพิ่มเงินเดือนโบนัส หรือรายได้พิเศษจากงานเสริม อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่โคจรผ่านบ้านการเงิน อาจทำให้ท่านรู้สึกกังวลเกี่ยวกับความมั่นคง ทางการเงินในระยะยาวนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวน และวางแผนการเงินของท่านอย่างรอบคอบการจัดทำงบประมาณและการวางแผนการออมจะช่วยให้ท่านรู้สึกมั่นคงมากขึ้น สำหรับการลงทุนแม้ว่าจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาแต่ท่านควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจดาวเนปจูนอาจทำให้เกิดภาพลวงตาหรือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับข้อมูลทางการเงินการตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่งและการขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญจึงเป็นสิ่งสำคัญ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีธนูที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพัฒนาความรู้และทักษะใหม่ๆดาวพฤหัสบดีส่งเสริมให้ท่านมีความกระตือรือร้นและความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องต่างๆมากขึ้น การเข้าร่วมกิจกรรมนอกหลักสูตร หรือการอบรมเพิ่มเติม จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการพัฒนาตนเองของท่าน นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสดีในการสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่อาจเป็นประโยชน์ในอนาคต อย่างไรก็ตามท่านอาจพบกับความท้าทายในการจัดการเวลาและการรักษาสมาธิดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านความคิดของท่านอาจทำให้รู้สึกวอกแวกหรือขาดความอดทนได้ง่ายการวางแผนการเรียนอย่างเป็นระบบ และการแบ่งเวลาให้เหมาะสมจะช่วยให้ท่านสามารถรับมือกับความท้าทายนี้ได้ดีขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบควรให้ความสำคัญกับการทบทวนบทเรียนเก่าควบคู่ไปกับการเรียนรู้เนื้อหาใหม่ ดาวศุกร์จะช่วยเสริมความจำและความเข้าใจทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีธนูที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือว่า มีแนวโน้มที่ดีดาวพฤหัสบดีส่งเสริมให้ท่านมีไหวพริบ และความสามารถในการมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ การทำการตลาด หรือการโปรโมทสินค้าในช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จ ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเปิดตัวสินค้าใหม่ หรือการจัดโปรโมชั่นพิเศษ ดาวศุกร์จะช่วยเสริมเสน่ห์ และความน่าสนใจให้กับสินค้าหรือบริการของท่าน อย่างไรก็ตามท่านควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการสต็อกสินค้า และการควบคุมค่าใช้จ่ายดาวเสาร์อาจทำให้เกิดปัญหาในการจัดการด้านโลจิสติกส์หรือการควบคุมต้นทุนการตรวจสอบสต็อกอย่างสม่ำเสมอ และการวางแผนการจัดซื้อที่รอบคอบจะช่วยป้องกันปัญหานี้ได้ นอกจากนี้การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ในเดือนนี้การให้บริการที่ประทับใจ และการรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าจะช่วยสร้างความภักดีและการบอกต่อ ซึ่งจะส่งผลดีต่อยอดขาย ในระยะยาว เลขนำโชค สำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้เลขนำโชคที่แนะนำคือ สาม หก เก้า สิบสอง และ ยี่สิบสี่ ตัวเลขเหล่านี้มีความสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของท่านการใช้ตัวเลขเหล่านี้ในการตัดสินใจต่างๆ เช่นการเลือกวันทำธุรกรรมสำคัญ หรือการเลือกเลขที่นั่งในการประชุมอาจช่วยเสริมดวงชะตาของท่านได้ อย่างไรก็ตามขอให้ท่านพึงระลึกไว้เสมอว่าตัวเลขเหล่านี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น การตัดสินใจใดๆ ควรอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและข้อมูลที่ถูกต้องเป็นสำคัญทาง
เกณฑ์การเดิน
ในเดือนนี้ชาวราศีธนูมีเกณฑ์การเดินทางที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางเพื่อการเรียนรู้หรือการทำงานดาวพฤหัสบดีส่งเสริมให้การเดินทางของท่านเต็มไปด้วยประสบการณ์ที่มีคุณค่า และการพบปะผู้คนที่น่าสนใจ สำหรับการเดินทางในประเทศช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดดาวจันทร์ที่โคจรผ่านบ้าน การเดินทางของท่านจะช่วยให้การเดินทางราบรื่นและปลอดภัย สำหรับการเดินทางต่างประเทศ หากมีแผนอยู่แล้ว เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเดินทางแต่ควรระมัดระวังในเรื่องของเอกสารการเดินทาง และการจัดการด้านการเงินดาวพุธที่โคจรถอยหลังอาจทำให้เกิดความล่าช้าหรือความผิดพลาดในเรื่องเหล่านี้ ได้การตรวจสอบเอกสารและการวางแผนค่าใช้จ่ายล่วงหน้าจะช่วยให้การเดินทางของท่านราบรื่นยิ่งขึ้น นอกจากนี้การเดินทางในเดือนนี้อาจนำมาซึ่งโอกาสทางธุรกิจ หรือการศึกษาที่น่าสนใจ ดังนั้นควรเปิดใจและพร้อมที่จะสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนที่ท่านพบระหว่างการเดินทาง ชาวราศีธนูในเดือนนี้จะได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประจำราศีส่งผลให้คุณมีความมั่นใจมองโลกในแง่ดีและมีความปรารถนาที่จะเรียนรู้และเติบโตมากขึ้น สิ่งนี้จะส่งผลต่อชีวิตรักของคุณอย่างมีนัยสำคัญ สำหรับชาวธนูที่มีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณจะเข้าสู่ช่วงที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยการเรียนรู้ร่วมกันในเดือนนี้คุณและคู่รักจะรู้สึกอยากที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ด้วยกันเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการผจญภัยร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆ หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ด้วยกัน ความกระตือรือร้นและมุมมองที่เปิดกว้างของคุณจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งขึ้น คุณจะพบว่าการแบ่งปันความฝันและเป้าหมายระยะยาวกับคู่ของคุณจะช่วยให้คุณทั้งคู่เติบโตไปด้วยกัน อย่างไรก็ตามระวังการมุ่งเน้นแต่อนาคตจนละเลยปัจจุบัน พยายามสร้างสมดุลระหว่างการวางแผนอนาคต และการมีความสุขกับช่วงเวลาปัจจุบัน การใช้เวลาคุณภาพด้วยกันในชีวิตประจำวันก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน ในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารความตรงไปตรงมาของคุณอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด ได้พยายามฟังความคิดเห็นของคู่ของคุณอย่างเปิดใจ และอย่าลืมแสดงความรักและความชื่นชมต่อกันอย่างสม่ำเสมอ ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวน และวางแผนอนาคตร่วมกันอาจเป็นการวางแผนการเงินการย้ายบ้านหรือแม้แต่การขยายครอบครัวการพูดคุยอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับความหวังและความกลัวของแต่ละคนจะช่วยให้คุณเข้าใจกันมากขึ้นและเติบโตไปด้วยกัน สำหรับชาวธนูที่โสด เดือนนี้จะเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นสำหรับชีวิตรักของคุณความมั่นใจและมุมมองที่เปิดกว้างของคุณจะดึงดูดผู้คนเข้ามาหาคุณอาจพบกับคนที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิดเช่นในการเดินทางการเรียนรู้หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเอง ความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ของคุณจะทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้น คุณอาจพบว่าตัวเองดึงดูดคนที่มีความสนใจคล้ายกันและมีมุมมองที่กว้างไกล เช่นเดียวกับคุณนี่อาจนำไปสู่การสนทนาที่น่าสนใจ และการเชื่อมต่อทางจิตใจที่ลึกซึ้ง อย่างไรก็ตามระวังการด่วนสรุปหรือตัดสินใจเร็วเกินไปให้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างแท้จริงก่อนที่จะผูกมัดตัวเองความกระตือรือร้นของคุณอาจทำให้คุณมองข้ามสัญญาณเตือนที่สำคัญได้ ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกอยากมีอิสระและผจญภัยมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้คุณลังเลที่จะผูกมัดตัวเองกับใครสักคนให้เวลากับตัวเองในการไตร่ตรองว่าคุณต้องการอะไรจริงๆจากความสัมพันธ์การเดินทางหรือการทำกิจกรรมที่ท้าทายอาจช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ในความรักหากคุณพบคนที่รู้สึกว่าใช่อย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึกของคุณแต่ก็ไม่ต้องเร่งรีบ ให้ค่อยๆสร้างความสัมพันธ์อย่างเป็นธรรมชาติความจริงใจ และการแบ่งปันมุมมองชีวิตของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตสำหรับชาวราศีธนูในด้านความรักไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือโสดการเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ การสื่อสารอย่างเปิดเผย และการรักษาสมดุลและระหว่างความต้องการอิสระกับความปรารถนาในความสัมพันธ์จะเป็นกุญแจสำคัญในการนำทางชีวิตรักของคุณจงเชื่อมั่นในตัวเองและเปิดรับความรักที่จะเข้ามาในชีวิตพร้อมกับการเติบโตและการเรียนรู้ไปด้วยกัน
ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค สวัสดีครับ